รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ดาวินชีแชมป์ชนแชมป์ในวันนี้ เราจะมาลุ้นกันต่อกับคู่ระหว่างแชมป์แอมกับแชมป์นกครับ ซึ่งก็เพิ่งผ่านไปเพียง 2 รหัสภาพเท่านั้น ไปชมกันต่อครับว่า ใครจะสามารถเก็บชัยในศึกครั้งนี้ไปได้ครับ
3 พยางค์ครับ3 พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา หมดเวลาซิลนะครับ รหัสภาพนี้นะครับ ให้ดูไปที่ภาพที่2ครับ ดูว่าอากับ
โอ้ย
กิริยาเอานะฮะคุณนกนะครับกดแล้วนะครับและคุณนกตอบว่า
นักเดินทาง
นักเดินทางนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ยังไงคะ
ภาพแรกคือนิ้วนางนะครับผม ภาพที่2คือผู้ชายคนนี้เขาเดินมาแล้วเขาก็ทักด้วยฮะ
อ๋อ
นะครับผมเป็นนางเดินทักนักเดินทางนะครับผม
เป็นไงครับ
6,000 คะแนนครับคุณนกได้ไป
เป็นไงล่ะ แม่ คุณนกนี่จะถนัดคำผวนนะพี่บอยเนาะคำผวนนี่เก่งนะครับ
ครับผมเก่งเก่งเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่มาแข่งรอบหมอดูแล้วนะครับผมตอนนี้ครับคะแนนนะครับคุณแอมตามอยู่
ใช่แล้วครับผม
6,000 ต่อ 14,000 คะแนนนะครับแต่ผมเพิ่มให้คุณแอมอีก
ครับ
14,000 เป็น 20,000 คะแนน
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์เพิ่มครับคุณไม่มีสิทธิ์เพิ่มครับ
ผมก็ทำอะไรก็ได้นะ
เขาเป็นพิธีกรปล่อยเขา
อ๋อเขาอยากเพิ่มได้เหรอ
ให้เขาเพิ่มไปมันเงินเขา
แจ็คยืม 14,000
โอ้โห เกมคือเกมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รอเล่น คุณแอมครับ 6,000 ตอนนี้ครับเรียกพี่กี่คะแนนดีครับ
3,000เอาคืน
3,000แล้วกันค่ะ
3,000 นะครับ ข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ 6,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี4พยางค์4พยางค์นะครับรหัสภาพมา มีคนสตีลนะครับพี่เอกนะครับ
เฮ้ย
คุณนกกดแล้วนะฮะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
และ คุณนกตอบว่า
ถนนสี่เลน
ถนน4เลนนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เก่งมากเลยนะตอนนี้เหมือนคุณแอมยังตามความไวคุณนกไม่ทันนะฮะต้องไวนิดนึงนะครับผม
ไหนคุณบอยเฉลยที่ฉันงง
ภาพแรกคือถอถุงครับพี่ก้อง
ครับ
ภาพที่2ก็คือนอหนู2ตัวนะครับเป็นถนนนะฮะและสุดท้ายแว่นตามี4 เลน
อ๋อเป็นสี่เลนอ๋อ
นะครับผมรวมเป็นถนน4เลนนะครับตอนนี้นะครับคุณนกนะครับนำไปแล้วเป็น 17,000 คะแน
โอ้ตายแล้ว
น ส่วนคุณแอมนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 3,000 นะฮะวางแผนให้ดีครับว่าข้อนี้เรียกกี่คะแนนดี
3,000
ขอ2,000ละกันค่ะ
2,000 คะแนนนะฮะ
แบ่ง
แบ่งไว้เล่นอีกข้อหนึ่งนะครับเผื่อพลาดนะฮะ
1,500 ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
1,500ได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นหลักพันนะครับผมตอนนี้ตรงกลางของข้อนี้ครับอยู่ที่
โอ้
4,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี3พยางค์ นะฮะ3พยางค์รหัสภาพ มา มีคนซิลนะครับ พี่หนุ่ยนะครับ
เอ้ย
คุณแอมกดแล้วนะฮะและคุณแอมตอบว่า
วาย
ค่าส่วนกลางค่ะ
ค่าส่วนกลางนะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เลข1เนี่ยคือเลขเศษนะครับส่วน 3 4 5คือส่วนเขาขีดค่าเลข4นะฮะซึ่งเป็นส่วนด้วยและอยู่ตรงกลางนะฮะเลย
ครับ
ค่าส่วนกลาง
เป็นค่าส่วนกลางนะครับผมเพราะฉะนั้น
โอ้
4,000 คะแนนนะครับกลับมาอยู่ที่คุณแอม ตอนนี้คะแนนนะครับคุณแอมตามอยู่นะครับ 5,000 ต่อ 15,000 คะแนนครับ หมอนกนะครับสามารถปิดจ็อบได้เพราะเรามีอยู่มากพอสมควรนะฮะขึ้นอยู่กับว่าข้อนี้เรียกเท่าไหร่ดี
5,000 5,000ฟาดเลยฟาดเลย
4,000
โธ
โอ่
หม้อนก
ย
เป็นคนมีเมตตาสูงนะเนี่ย
อันนี้เขาใจดีเพราะว่าเขาสวยหรือเปล่าครับคุณนก
นิดนึงนิดนึง
เฮ้ย
ข้อนี้ครับคุณนกเรียกมาที่ 4,000 คะแนนนะครับตรงกลางอยู่ที่ 8,000 คะแนน กับรหัสภาพที่มี4พยางค์ครับ4พยางค์รหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ พยาบาลอิ่มนะครับผม
ตายแล้วตายแล้ว
คุณนกนะครับ และคุณนก ตอบว่า
จับต้นชนปลาย
จับต้นชนปลายถูกต้องครับ ภาพแรกอันนี้พยาบาลอิ่มได้ไหมครับพี่อิ่ม
ได้ค่ะ
ได้จับต้นชนปลายนะครับผมภาพแรกเนี่ยเขาจับต้นไม้นะครับผม
ครับผม
ภาพที่2ชนรถชนนะฮะสุดท้ายคือปลายผมนะครับจับต้นชนปลายนะครับ 8,000 คะแนนครับไปอยู่ที่คุณนก และตอนนี้นะครับคุณแอมนะฮะเหลือ 1,000 แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเทบนหน้าตักนะครับใส่ลงมา
500 500ไม่500
500ไม่ได้ครับห้ามแบ่งครับผม
หลักพันจ้ะ
อยากให้เขาแบ่งเหมือนกันนะแบ่งไม่ได้จริงๆไม่คนประนาม เท่านี้ก็โดนเยอะแล้วนะ
ครับผม
ข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับซึ่งคุณแอมต้องตอบไปถูกคนนั้นนะครับเพื่ออยู่ต่อนะฮะกับรหัสภาพที่มี4พยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา
และรหัสภาพนี้คุณแอมจะถูกปิดเกมไปเลยหรือไม่ช่วงหน้ามาชมกันต่อสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
4พยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา มีคนซีลนะครับคุณน้อยหน้านะครับ
โอ๊ย โอ๊ย
และคุณนกกดแล้วเหมือนกันนะฮะก่อน
โอ๊ย โอ๊ย
ตายแล้วคุณนก
คุณแอมนิดเดียว
โอ๊ย
คุณนก
นะครับและคุณนกตอบว่า
สลับฟันปลา
สลับฟันปลานะครับเข้ารอบไป
สลับ
โอเค
ไหน
นะครับ
เฉลยสิคะเฉลย
เฉลยนะฮะภาพแรกคือสอเสือนะครับบวกกับภาพที่2คือลับเป็นสลับนะครับและสุดท้ายเปิดให้เห็นฟันของปลานะครับ
อ่
โอ
เป็น
า
สลับฟันปลานะครับไม่เป็นไรนะครับผมแต่ยังมีโอกาส
้ย ฉันเห็นเป็นเสือโคร่ง
steal อยู่นะครับผมคือไม่นั่งแท่น steal อย่านั่งใกล้เจแปนนะครับผมนั่งห่าง
อ้าวทำไมอะฮะทำไมฮะก็นั่งใกล้กันไม่ได้เหรอครับ
เจแปนก็นิสัยก็รู้อยู่แล้ว
อ๋
เอ
เป็น
อ
อ
เพื่อนแจ็คอะคิดดูแล้วกัน
เพื่อนแจ็คมันไม่ดีนะครับ
ใช่สิฮะ
ใช่ครับผม
และไอ้แจ็คล่ะครับ
ไอ้แจ็คมันดีครับผม <laughs> ดีมากดีมาก
โอเคนะครับคุณแอมนะฮะเดี๋ยวขึ้นไป steal ต่อได้นะครับแต่ผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปครับหมอนก
เย้ เก่งนะ
ผ่านมาแล้วครึ่งทางของรอบแรกครับผม
ค่ะ 4คู่
4 คู่
ครับ
ยังสนุกสนานอยู่เหมือนเดิม
สนุกสนานแน่นอน
มาดูคู่ต่อไปดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ยังเหลือหลายคนมากที่ไม่ได้ออกค่ะ
ใช่ฮะ
อย่างเช่นไก่อู
ครับผม
ครับ
รอโชว์รำอยู่
อยากเจอ
อยากเจอนะคะเอาละค่ะแรนดอมค่ะ
มา
อ้า
โอเคพี่
ว
อ้าว
บอยนะครับผมพี่บอยนะฮะ
พี่บอย
พี่วินโมไซค์ของเราสวัสดีนะคร
เป็น
ถูกต้อง
วิน
ับ
สวัสดีครับ
มอเตอร์ไซค์นะคะ
สวัสดีครับ
ดูซิว่าเมื่อกี้พี่เอแท็กซี่นะครับหล่นไปแล้วเหลือวินมอไซค์นะครับเป็นความหวังของเราจะอยู่ต่อหรือเปล่า
อ๋อนั่น แท็กซี่ไปแล้วหรือวิน
พี่บอยครับ
ครับผม
อีกทีครับเราขับอยู่ที่วินไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อวินลาดพร้าว120ครับ
ลาดพร้าว 120นะฮะ
อ๋อ แถวออฟฟิศพี่ก้องเลย
เหรอ
แถวนั้นเหรอฮะโอ้ไปใช้บริการ
ออฟฟิศพี่ก้องเข้า 80 เข้าซอย80ได้
พี่ก้องอยู่ ซอยสหการประมูล
รู้ได้ไง
ก็เคยไปส่งของอยู่ครับ
ชนะแน่คราวนี้โอ้
โอ้
นี่อยู่ที่ว่าจะเจอกับใคร
พี่บอยเมื่อกี้พี่บอยบอกว่าได้คุยกันเมื่อกี้หลังเวทีบอกว่ามีลูกค้าจำได้เยอะเลยว่ามาแข่งดาวินชีใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ทักว่าไงบ้างครับ
ตอนแรกก็ ทักเยอะเหมือนกันครับว่าไปแข่งดาวินชีมาหลังๆก็ใส่ปิดหน้าหมดเลย
อ๋อทักว่า
จริงเหรอฮะ
เหรอ
เดี๋ยวทักเขาจะบอกให้ไปส่งฟรีหน่อย
อ๋อ
เพราะได้เงินรางวัลมาไงเป็นแชมป์เป็น
เป็นแชมป์แล้วไงเป็นแชมป์
50,000 50,000 50,000ใช้หมดหรือยัง
แชมป์
ก็ หมดเลยครับ
อ๋
อ๋อโอเคอ่ะ
ก็เลยไม่ได้พามา
อ
พี่ก้องตอนนี้ได้พี่บอยไปแล้ว1 คนครับผมดูซิว่าพี่บอยจะเจอใคร
ค่ะ พอแล้วเหรอคะ ได้ค่ะงั้นแรนดอมต่อค่ะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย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  เอาแล้ว
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
โอ้โห
ที่ไม่
ผมคิดไว้แล้ว เที่ยวที่แล้วผมมาเทป2
ครับผม
คนแรก
อ๋อคนแรกออกคนแรกเหมือนกัน
เหมือนกันคู่แรก
คู่แรกเป็นไง
ตะกี้นี้พอคุณบอยไฟขึ้นที่คุณบอยวินมอไซค์ผมส่งซิกให้กับครอบครัวที่ผมพามากินข้าวฟรีที่สตูนี้
ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยครับคุณ
ไปชูมือเลยค่ะ
คนไหนครับ
ไหนชู
เสื้อเขียว
ครอบครัว
มือหน่อยครับครัว
นั่น สีภรรยาคุณแม่น้องสาวแล้วก็ลูกผมแล้วก็
โอ้โห
โอ้สวัสดีนะครับ
หลานแล้วก็น้องเขย
เดี๋ยว
สวัสดีนะครับ
คือที่พามากินฟรีนี่ไม่ได้พาแค่ภรรยามา
ครับ พามากินข้าวฟรีครับผมก็กะกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับแล้วครับผม
คือยกมาทั้งขโยงเลย
ครับผม
นะฮะ
นี่จะโทรตามน้องสาวที่จะรันอีกครับกำลังมาครับผม
โอ้ โทษนะฮะ
มื้อเย็นมีอยู่มื้อเย็นมีอยู่ใคร
ครับผมครับผม
คุณฮะ
แต่งหน้าให้คะ
ช่างแต่งหน้าที่สตูก็อยากจะถามว่าสิ้นเปลืองมากไหมที่แต่งผมเนี่ยครับ หนักตาแย่แล้ว
50,000 บาทหมดยัง50,000
ปกติ
บาทหมดหรือยัง
โอ้พูดถึงเงิน 50,000 บาทนี่ สุดบรรยายครับ
ทำไมคะ
เข้าบัญชีปุ๊บหมดปั๊บเลยครับ
บอกกันเลยว่าเป็น
เพราะอะไรคะ
แต่คือเป็นเหมือนเป็น 50,000 บาทที่เรียกว่า
ที่ว่า
ต่อแบบสร้างชีวิตใหม่ให้พี่ไก่อูด้วยยังไงฮะ
ใช่
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
พอได้แชมป์พอออกตลาดช่วงที่ว่าเทปสุดท้ายที่ได้แชมป์ก็มีแต่คนทัก
อืม
เฮ้ยไก่อูนี่กูเมื่อไหร่จะให้วะ
เออ ฉันว่านะเดี๋ยวพอจบรายการปุ๊บเนี่ยแจ็คไก่อูแล้วก็เจแปนตั้งคณะได้
ครับ เขาหาเขาน่ารักเนี่ย
อาจจะมาคว้า100,000กลับไปก็ได้ ไม่อยากได้เหรอฮะ
พูดตรงๆนะครับเจอแต่ละคนแล้วผมไม่เอาดีกว่าขอ 2,000 กลับดีกว่า
อ๋อเอา steal เอา steal
เฮ้ยคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นนี่
เอา steal
สติลยังไม่ทันนะคิดดูเถอะ
คุณบอยผมเชื่อนะถ้าเขาเนี่ยเอากอลิเกข่มเลยนะผมว่าคุณบอยแพ้
เออ
ถูกต้อง
สักนิดนึงกอลิเกใส่เขาไป
สักกอนหนึ่งกอนหนึ่งหวดกลับไป
แชมป์ชาวประชา ของดาวินชี
เออ
ไอ้นี่กองไอ้นี่กองไอ้นี่กอง
เดี๋ยว เจแปน เจแปนคุณมานั่งข้างนี่
เอามานี่มา
คุณมานั่งเอ้ยคุณมาเบอร์11 นี่เบอร์11 เบอร์11 เบอร์ 11เป็นลูกคู่
มาสิคุณเจแปนมานั่งนี่ เออมา
ไม่เบอร์ 4ต้องไม่
ไม่ใช่อย่าไปได้แล้ว
รอเขาร้องก่อนสิรอก็ร้องก่อนสิ ไปพี่ไก่อู
เตรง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 
แชมป์ชาวประชา ของดาวินชี
ตึงตึง
ต้องรายการนี้ดีแน่
ตึงตึง
รายการของไทยขวัญใจของแท้
เออ
รับรองดีแน่งานนี้
ตึงปึ้งปะปะตึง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  ปะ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  กระตึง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  กริ้ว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 
ไปเล่นข้างนอกไปเล่นข้างนอกไปเล่นข้างนอก
ผมช่วยเนี่ย
ช่วยกูให้เจ๊งเนี่ยเลย
บอกแล้วว่าออกไปตั้งคณะได้
ปกติแล้วพี่ไก่อูเขาได้เป็นตัวโจ๊กอยู่แล้วครับ
ครับผม
ใช่ไหมฮะเป็นตัวโจ๊กของคณะนะครับผม
ครับผม ครับผมแข่งเนี่ยครับ
แข่งดีกว่า
แข่งไป
แข่งดีฮะ
นะครับเพราะนั้นขอเชิญคุณไก่อูนะครับอีกท่านนะครับพี่บอยด้านล่างเลยครับ
มาถึงคู่ที่ 5 เป็นการเจอกันระหว่างแชมป์บอยวินมอเตอร์ไซค์กับแชมป์ไก่อูอาชีพลิเก โดยทางฝั่งแชมป์บอยนั้นเริ่มฉายแววความฉกาจมาตั้งแต่รอบแรกที่ลงมาแข่งขันเลยแหละครับยิ่งไปกว่านั้นเมื่อถึงคราวที่ต้องชิงแชมป์กับเพื่อนร่วมอาชีพก็ไม่วายที่จะคุมเกมแบบอยู่หมัดได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียวส่วนทางด้านแชมป์ไก่อูนั้นมีพลังแฝงและแรงมุ่งมั่นที่ต้องการคว้าแชมป์เพื่อไปปลดหนี้ให้กับครอบครัวและครั้งนี้หากได้เงินแสนไปอีกจะทำให้ครอบครัวพ้นวิกฤตได้อีกครั้งแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับและเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูลีลาการถอดรหัสของ2แชมป์คู่นี้กันต่อครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ลอรีเอะ Super Ultra Slim Cool
เริ่มต้นนะครับพี่บอยพี่ไก่อูนะครับมีคะแนนสะสมคนละ 10,000 คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาอัตโนมัติครับคนละ 2,000 คะแนน สำหรับรอบนี้คุณแจ็ค
ครับผม
รหัสภาพสนับสนุนโดยใครครับ
แน่นอนครับรหัสภาพนะฮะครั้งนี้สำคัญมากๆนะฮะสนับสนุนโดย บุฟเฟ่ชาแนลครับผม ช่องเขามีเพจคนตาม
คล้าย คล้าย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 
ให้โอกาสเขาหน่อยเขาแพ้แล้วเขาโดนเราย่ำยีมาเยอะแล้วพี่
ตบหัวและลูบหลัง
เอาเหรอ
ก็
ฝากเพจเขาเพจคนตามเยอะนะยังไงเพจเล่าเรื่องเพจนี้
คนตามเท่าไหร่จ๊ะ
1 ล้านครับ
โอ้โห
1 ล้านคน
คนตาม
เฮ้ยฝากโปรโมทชาบูหน่อยสิ
อะไรนะฮะ
ฝากโปรโมทชาบูหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปกินถึงร้านเลยครับ
ขอให้มึงมาเถอะ
กินชาบู
พี่ก้องฮะ
ขอให้มาเถอะ
อุ้ย
นี่
พี่ครับประธานโทษรีบแข่งฮะคนข้างหลังทักแล้วชุดพี่ก็แสบตามากเลย
เอาเลย
โอเค แข่งกันเลยนะครับคู่นี้นะครับผมเริ่มต้นข้อแรกนะครับผมมูลค่า
ครับผม
4,000 คะแนนนะครับ กับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา พี่บอยนะครับกดนิ่มๆนะครับ
อุ้ย
ตอบว่า
หมาชัดมัจฉาครับ
มาชัดมัจฉาถูกต้อง
โอ้โห
4วิเท่านั้น
หมาชัดมัจฉา
นะครับผม
นึกว่า เขาด่าไอ้แจ็ค
ฮะ
นึกเขาด่าแจ็ค
ไม่ได้รูปผมฮะได้รูปหมาพี่ไม่ได้เอารูปผมขึ้น
โอ้โหลูกหมา
ดูดีกว่าแจ็คเยอะครับ <laughs> นะฮะก็คืออย่างที่ตามภาพเลยนะครับกระต่ายกับแมวเนี่ยเบลอนะครับแต่หมาชัดนะครับผวนเป็นมัจฉานะครับผม
หมาชัดมัด
มัจฉานี่มันคำว่าอะไรคุณบอยอธิบาย
มัจฉาก็คือปลาไง
อ๋อแปลว่าปล
อ๋อนี่เพิ่งรู้
ใช่ไหมฮะ
าใช
ใช่ครับ
ก็คือ่เป็นอีกคำหนึ่งคำสุภาพของปลา
อ๋อ
นะฮะก็คือมัจฉา
ฝูงมัจฉาว่ายในทานอะไร
เคยรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ก็นี่ไงคุณฉลาดเนี่ยอ่ะปรบมือให้คุณบอยคุณบอย
เนี่ยชอบโยนคำถามอะไรมาส่วน 4,000 แรกตรงนี้นะครับผมพี่บอยได้ไป ขึ้นนำไปก่อนนะครับเป็น 12,000 คะแนนต่อ 8,000 คะแนนครับและข้อนี้พี่ไก่อูนะฮะจะเรียกมาที่ 8,000 คะแนนนะครับผม
โอ้โหใจเย็นครับญาติเขากำลังมาเยอะนะครับผม้
โอ
ให้ญาติเขาเชียร์หน่อยครับพี่
เปล่าเห็นเจแปนเหงาอย่างนี้เจแปนจะมีเพื่อน
จะรีบให้ผมไปตั้งคณะให้ได้
พี่ไก่อูครับข้อนี้เรียกกี่คะแนนดี
3,000 3,000 3,000เอาเท่าไหร่
3,000 ครับ
อ๋อ
3,000 นะฮะโอเค
3,000 อ๋อ
ข้อนี้ตรงกลางนะครับเดิมพันกันที่ 6,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี3พยางค์ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ มีคนซิลนะฮะเยอะเลยนะครับ
อุ้ย
โอ้โหแล้วพี่บอยกดก่อนพี่ไก่อูนิดเดียวนะฮะและพี่บอยตอบว่า
ชานชาลาครับ
ชาญชลาถูกต้อง
ผมบอกแล้วว่าผ่านผมไป มันง่ายนัก
ภาพแรกนะฮะคือชาบวกนอหนูเป็นชานนะครับ
ครับ
ส่วนภาพที่3และ4ก็ตรงตามรูปเลยนะครับชาแล้วก็ลานะครับชาญชลานะฮะพี่บอยขึ้นนำไปก่อนนะครับ 15,000 คะแน
เย
น
้
พี่ไก่อูครับตอนนี้พี่บอยมี 15,000 ครับเรามี 5,000 นะฮะพี่ไก่อูครับเรียกที่กี่คะแนนดี
ครับ
โอ้โห สามพ่อสาม
2,000
เชียร์ให้ลง 5,000 ไม่โอเค
เอา 3,000 ครับ
เอา 3,000 นะครับ
เอ้ ย
ฉะนั้นข้อนี้นะครับอยู่ที่ 6,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี3พยางค์ครับ3พยางค์ดูให้ดีนะครับรหัสภาพมา
เอ้ย
อ้าวพี่ไก่อูนะฮะมาแล้วนะครับและพี่ไก่อูตอบว่า
เรียงลำดับ โอ
เฮ้ย
เรี้ยงลำดับนะครับ ถูกต้องครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
สุดยอด
จริงๆเหมือนไม่ได้เปล่าคุณบอย
ทำไมฮะ
เขาตอบ4พยางค์อะ
ยังไงอะ
เรียงลำดับครับ
เฮ้ย
ไม่แฟร์นะเนี่ยคุณบอยเขา3พยางค์อะ
ก็จริงนะเรียงลำ
เรียงลำดับครับอ่ะผมให้คุณตอบใหม่
คุณเจแปนไปยืนแทนที่แจ็คได้ป่ะ
หยอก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 
รักกันรักกัน
โอเคภาพแรกนะครับผมเขายืนรำแล้วก็ยืนเรียงกันนะฮะ1 2 3 4นะครับผมส่วนภาพที่2ก็คือไฟดับ
ครับ
ก็เลยเป็นเรียงลำดับนะฮะเรามีการเล่นคำกันเล็กน้อยนะครับผมแน่นอนข้อนี้ครับ 6,000 คะแนนไปอยู่ที่พี่ไก่โอ
เย้
มาแล้วมาแล้วนะครับเครื่องสตาร์ทติดช้านิด
มาแล้วกลับมาแล้ว
เป็น 8,000 แล้ว
นึงนะฮะร้อนช้านะครับต่อกันเลยนะครับผมตอนนี้พี่บอยครับมี 12,000 ครับพี่ไก่อูมี 8,000 นะครับพี่บอยเรียกกี่คะแนนดี
4,000 4,000 4,000
3,000 ครับ
3,000 นะครับพี่บอย 3,000 นะครับผม ข้อที่ตรงกลางครับอยู่ที่ 6,000 คะแนนนะครับ กับรหัสภาพที่มี 4 พยางค์ครับ 4 พยางค์นะครับ รหัสภาพมา
การแข่งขันเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วล่ะครับ เพราะทางคุณไก่อูเริ่มทวงคะแนนกลับคืนมาได้ ก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นใครที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป พรุ่งนี้มาสนุกกันต่อเวลาเดิม 5 โมงเย็นในดาวินชีศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ